สวัสดีครับแฟนเพจ อันนี้นะครับก็คืนวันอังคารนะในรัฐอินเดียนาแล้วเช้าเนี้ยผมตื่นมา ไม่สบายนะ <laughs> วันนี้ผมก็เลยจะมา รีวิวการไม่สบายที่อเมริกานะครับแล้วก็กินยาอะไรบ้างนะแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าผมว่าราคาเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดแล้ว คือตื่นมาแล้วก็ อาจจะได้ยินเสียงหน่อยนะครับคอแบบ รู้สึกแบบแสบคอมากนะแล้วก็ตอนเช็คเพราะผมใส่ Whoop Strap เนี่ย ตัววัด Health Monitor ร่างกายเนี่ย resting heart rate ของผม ขึ้น อุณหภูมิร่างกายก็ขึ้นเหมือนกัน นะซึ่งไม่ดีตั้งแต่ตอนเช้ามาก็แบบ ยิ่งรู้สึกแย่ขึ้นแล้วปกติเนี่ยคือผมอยู่อเมริกาผมก็จะไม่ค่อยไม่สบายนะ นานๆทีจะเป็นนะครับก็เลยไม่ได้เตรียมยาไทยมาด้วยนะปกติก็จะเตรียมมาเป็นแบบฟ้าทลายโจรหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยต้องไปซื้อยาจาก CVS นะซึ่งเป็นคล้ายๆ pharmacy เป็นร้านขายยาของอเมริกานะครับเป็น chain นะ มีทั่วอเมริกาเลย นะที่ผมซื้อมานะครับมีอะไรบ้างหายไปไหน อย่างแรกนะครับ นี่คือยาที่น่าจะดังที่สุดแล้วนะครับของการที่เราเป็นหวัดอันนี้คือเขาเรียกว่า Dayquil นะครับ Dayquil จะมีเหมือนเป็นพี่น้องของมันชื่อว่า NyQuil นะ NyQuil จะดังกว่าแต่ Dayquil นะเอาไว้ใช้ตอนกลางวัน นะครับเนี่ย พอจะไม่ทำให้ง่วงนะแต่ว่า NyQuil ใช้ตอนกลางคืนนะเพราะว่ากินเข้าไปแล้วจะหลับเลยง่วงอันนี้นะครับยานี้เป็นอะเซตามิโนเฟนนะครับซึ่ง คนไทยจะรู้จักกันนะในชื่อว่าพารานะครับยาพารานะแต่ว่ายานี้มันเป็น liquid นะครับแบบดื่มกินเลยนะรสอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้กินไปรสน่าจะรสส้มมั้งดู คือยานี้นะครับ กินไปเขาบอกว่ามันช่วยเรื่องเวลาคัดจมูกอะไรนะข้างในจมูกตันอะไรเงี้ยกินเข้าไปแล้วมันจะช่วยนะครับแล้วก็เรื่องในคอด้วยนะถ้าเกิดเจ็บคอเนี่ยก็จะกินอันนี้อันนี้ดังที่สุดแล้วนะในอเมริกานี่พอเรากินก็เนี่ย ก็จะมี คัพหนึ่งมาด้วยนะครับนี่เมื่อกี้ผมกินไปแล้วนะ15 มิล เดี๋ยวกินอีกรอบ เนี่ย นี่กินไปนะครับ ผมว่าได้ผลเร็วมากนะคือกินเข้าไปรู้สึกเลยนะ รสชาติก็ไม่ได้แย่มาก ผมว่าอร่อย รสหวานนะครับแล้วก็รู้สึกแบบเร็วเลยนะรวดเร็วมากนะ โอเค นี่ครับก็คืออันแรก มาดูราคากันนะคือเนี่ยผมสั่งใน Uber Eats นะครับราคาของยาตัวนี้นะขวดหนึ่งกินได้เท่าไหร่ มี 354 มิลลิลิตรนะครับ 354 ml หาร 15 อันนี้กินได้ 23 serving นะครับ 23 ครั้ง วันหนึ่งก็กินประมาณ 2 ครั้งนะครับ ราคานะครับ อันนี้ผมสั่งนะ ไม่รวม tax อะไรนะ 12.79 ดอลนะครับ แปลเป็นเงินไทย 434 บาทนะ นี่คือ item แรกนะครับ 434 บาทแล้ว ผมว่าถ้าให้เรตติ้งนะครับ ผมว่าให้ประมาณ 7 เต็ม 10 นะ ใช้ได้โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นหวัดก็ซื้อกินกัน อย่างที่ 2 นะครับ เขาให้กินเนี่ย Advil นะครับ เป็นไอบูโปรเฟนนะไอบูโปรเฟน แต่นี่ผมกินเหมือนกินแยกกับพารานะครับ เพราะว่าเหมือนไปมันจะไปตีกันนะ แต่อันนี้เขาก็ recommend เหมือนกัน Advil นะเป็นยาไอบูโปรเฟนที่ดังที่สุดในอเมริกาแล้ว อันละ 200 มิลลิกรัมนะครับ แล้วได้ 20 เม็ด ได้ผลเร็วเหมือนกันนะ คือยาอเมริกันเนี่ยกินเข้าไปแล้วแบบรู้สึกเลยนะ มันแรงมากๆเลยนะ ได้ผลเร็วมาก ราคาของอันนี้ อันนี้ผมกินไปแล้วนะ ผมก็เลยจะไม่กินอีกนะครับ แต่ว่า ขวดมันก็เจ๋งดีนะดูดิเนี่ยข้างบน ให้กดปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วออกมายาก็จะหน้าตาเป็น สีส้มสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเก็บ เดี๋ยวหาย นี่นะครับ ขวดเล็กๆอย่างนี้ เรามาดูราคากันนะครับ อันนี้นะขวดเท่านี้มี 20 เม็ดนะครับไอบูโปรเฟนนะ ราคา 5.49 5.49 ดอลคูณ 34 ขวดละ 186 บาทนะครับ 186 บาทนะ โอเค ถ้าให้เรตติ้งก็น่าจะประมาณ 6 เต็ม 10 นะ ผมชอบไอ้น้ำมากกว่ามันรู้สึกแบบซึมซับเร็วกว่านะ แต่ว่านี้ก็เขา recommend ให้กินเหมือนกันนะครับ อันสุดท้ายนะผมซื้อมา 3 อย่างนะครับ อันสุดท้ายคือนี่ sore throat lozenge นะครับ sore throat lozenge นะครับ ซึ่งอันนี้ เป็น เหมือนแก้คัดคอนะครับ เป็นคล้ายๆแบบ Strepsils อะไรประมาณนี้นะ เนี่ย แล้วก็จะมีมาเป็นแพ็คอย่างนี้เลย อันนี้เป็นแบรนด์ generic brand ของ CVS เลยนะครับ CVS เขาขายเอง นะ แล้วนี้มีอยู่กี่อัน นี่9 18 อันนะครับ 18 อัน อันเนี้ยผมว่าใช้ได้แบบเร็วมากๆเลยนะ ถ้าเกิดให้เรตติ้งนะครับ 9 เต็ม 10 เลยอ่ะ เท่านั้นเลย เพราะว่า คือมันรู้สึกชาคอไปเลยนะครับ ใช้ได้ แต่ว่ามันแรงมาก <laughs> ยาพวกนี้มันแรงมากนะ ต้องค่อยๆกินนะ คือนี่ผมแบบปกติผมกินยาไทยนะ ก็จะกินแบบฟ้าทะลายโจรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ร่างกายมันฮิลแบบ ตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมสอบ ผมก็เลยต้องพยายามอัดยาเข้าไปนะ ให้มันรู้สึกแบบโอเค ให้ติวสอบได้นะครับ อันนี้กินเข้าไปใช้ได้เลยเดี๋ยวมาดูราคากันนะครับ ราคาของอันนี้มี9มี 18 อันนะครับ มันจะเหมือนมีแบบกลิ่นเมนทอลนิดหน่อยนะกลิ่นเชอร์รี่นะครับเนี่ยเห็นไหม จะมีตัวเชอร์รี่อยู่ตรงนี้ ราคาของอันนี้นะครับ 4.79 ดอล
4.79 ดอลคูณ 34 เท่ากับ
162 บาท นะครับ การไม่สบายที่อเมริกาไม่ถูกนะ <laughs> คือถ้าจะอยากแบบซื้อยาอเมริกามันก็จะแพงแพงกว่ายาไทยเยอะนะ ทั้งๆที่มันเป็น ingredient เหมือนกันเลยนะครับ ยอดรวมแล้วนะครับของการไม่สบายครั้งนี้
บวก 5.49 บวก 4.79 เท่ากับ คูณ 4 ดอล
784 บาทนะครับ โอเค แล้วอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมกินนะก็คือเนี่ย โชคดีมากเลยนะครับ คุณแม่เตรียมแพ็คใส่ในกระเป๋าให้มาด้วยนะ นั่นก็คือ น้ำเต้าทอง นะครับ นี่คือสูตรหวานนะ เพราะว่าผมกินสูตรขมไม่เป็นนะ และนี่อร่อยด้วย มันเหมือนแบบน้ำผึ้งเลยนะครับ เวลาไม่สบายเนี่ยผมก็จะกิน ชงกินเอานะ นี่แพ็คใหม่เลยเพราะว่าผมเพิ่งกินแพ็คจริงๆ เสร็จไป 2 แพ็คแล้วนะครับ มาอเมริกาครั้งนี้ 3 เดือน อันนี้ฟรีนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้โดน subsidize โดยคุณแม่ คุณแม่เป็นคน ให้ทุนมานะครับ อันนี้กินได้เลย อันนี้ผมยังไม่ได้กินนะวันนี้ ได้กินตอนเช้าไปซองหนึ่ง แต่ว่า ตอนเย็นยังไม่ได้กิน แล้วปกติพอลาผมกินเนี่ย ก็จะเป็นพอลาแบบ ร้อนในอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะผสม อันนี้เข้าไปด้วย โฟกรีนนะครับ นี่ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องคุณแม่บอกให้กินนะ ทุกครั้งที่ไม่สบายคุณแม่ก็บอกว่าให้กินอันนี้ นะครับ ให้nutrient เข้าไปนะ ช่วยร่างกาย ฟื้นฟูร่างกายกลับมา แต่จริงๆอะผมให้ มีความลับนิดนึงนะครับ ผมชอบเทนี้กรอกปากเลย <laughs> บางครั้ง
Nice.
เพราะมันหวานมากเลย มันอร่อยมากเลยนะผมก็เลยแบบปุ๊บเราค่อยดื่มน้ำตามไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมออกวิดีโอนะ ผมก็เลยจะเทเข้าแก้วนี้ อันนี้ ยาหวานน้ำเต้าทองนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ นี่แล้วนี่ ผมมีของเจ๋งด้วยนี่ดู นี่นะครับเขาเรียกว่า frother นะ เอาไว้ชง น้ำผักโดยเฉพาะเลย มันจะวืดๆอย่างนี้ แล้วเราก็ เข้าไปเลย นี่ แล้วเอาออกนะครับ ก็แค่ดึงปึ๊บ นี่แล้วเอานี้ไปล้างได้ นะ เดี๋ยวน้ำแข็งก่อน อันนี้นะครับผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะ เพราะว่าอร่อยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ร้อนในเนี่ยคือช่วยตลอดเลยนะครับ จากบอกอีกรอบนะว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่สปอนเซอร์ได้นะ รับสปอนเซอร์กินมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อันนี้ น้ำเต้าทองนะ 10 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ฟรีด้วยนะ โอเค ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็คือ vlog การไม่สบายของ Gutjang's Life นะครับ ผมต้องกลับไปติวแล้วนะ เพราะว่า test ไอ้คลาสเนี้ยผมอะไม่ค่อยได้ study เลยนะครับ เพิ่งมาติวสักไม่กี่วันนี้เองนะ ต้องรีบไปติวก่อน